สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ พบกันกับอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ในช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel นะคะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักให้กับชาวมังกรนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวมังกรนะคะ ลุ้นกันนะคะ กับเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงความรักโดยรวมค่ะ โดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่านเนี่ยจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ ตรง สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ N H O I N A นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ พลังงานของชาวมังกรนะคะ ดวงความรักของคุณ พฤษภาคมนี้ Way off in the future นะคะ เหมือนกับคุณกำลัง พบกับทางออกอะไรบางอย่างนะคะ ในอนาคตของคุณนะคะ แต่ว่า ทางออกนี้ ค่ะ ก็คือคุณ เพิ่งรู้นะคะว่าทางออกเนี้ย คุณจำเป็นต้องออกไปด้วยตัวของคุณเองแล้วนะคะ Way off คุณรู้สึกเหมือนคุณเดินมาผิดทางแล้วนะคะ ในเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะ มันจำเป็นที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วนะคะ โอ้ in a few weeks นะคะ หรือคุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ ที่จะถอยออกมานะคะ จากความรักที่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันวนไปเวียนมาเหมือนอยู่ในเขาวงกตหรือเปล่านะคะ หรือความรักครั้งนี้คนที่คุณคิดว่าเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณเนี่ย คุณเริ่มรู้แล้วแหละว่าเขาไม่ใช่สำหรับคุณอีกต่อไปนะ มันมาผิดทางแล้วนะคะ ผิด ผิดทางรักนะคะ way off อืม ทางที่มันปิดแล้วนะคะ หรือประตูหัวใจของคุณเนี่ย มันเริ่มปิดแล้วสำหรับคนคนนี้ก็ได้นะ มันไม่มีทางให้เขาอยู่ในหัวใจของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ ปิดประตูหัวใจใส่เขาก็ได้นะ คุณกำลังจะ มีการพูดคุยกับเขานะ ในช่วงเวลาอีก ภายในพฤษภาคมนี้ก็ได้นะคะ อีกไม่กี่สัปดาห์นี้ก็ได้นะคะ ทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องจัดการแก้ไขนะ Dreams นะคะ คุณมีความฝันของคุณ คุณมี เส้นทางอะไรบางอย่างนะ ทำไมไพ่เหมือน เหมือนโปรยเรื่องราวมาแบบนี้จริงๆนะคะ Discover your life purpose นะคะ อืม คุณกำลังรู้สึกว่าความฝันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้นะคะ คุณอาจจะทำเพื่อเขามานานแล้วนะคะ เป็นคนที่นิ่งฟังดนตรีไวโอลินดนตรีคลาสสิกมานานแล้ว แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางสำหรับคุณนะคะ คุณอาจจะชอบแบบ แนวอินดี้ แนวเต้นรำรอบชายหาดนะคะ อยู่กับเพื่อนกับสังคมคนเยอะๆก็ได้นะคะ อะไรหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณไปต่อกับเขาเนี่ย ความฝันของคุณเนี่ย มัน มันจะไม่มีทางที่จะเป็นจริงได้ก็ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆ แล้ว อาจจะพยายามลองปรับลองเปลี่ยนที่จะปรับตัวเข้าหากันมาหลายทางแล้วนะคะ แต่มันยังไปกันไม่ได้นะ เพราะนั้นคุณอาจจะต้องเลือกขอชีวิตของคุณคืนนะคะ เดินกลับมาสู่เส้นทางที่เป็นไปตามความฝันความหวังของคุณหรือเปล่านะคะ ชาวมังกร <laughs> ยังไงยังไงเดี๋ยวนะคะ ดูเรื่องราวรายละเอียดจากไพ่ทาโร่ก่อนนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้น่าจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ไม่โรแมนติกต้องขออภัย โอ้สี่ดาบด้วย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าสี่ดาบมาพร้อมกับอะไรนะ ชาวมังกร อัศวินถ้วยค่ะ สามไม้เท้านะ มีไพ่ของสองไม้เท้าค่ะ สิบไม้เท้า โอ้ <laughs> ยังไงดีนะคะ เหมือนอุปสรรคทำไมมันเยอะเหลือเกินนะ ไฮพิเทสด้วย มีไพ่ของอัศวินไม้เท้าค่ะ ไฮโรแฟนนะคะ ราชาดาบค่ะ มีพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาค่ะ อืม ไฮโรแฟนพลังงานชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย สี่ดาบ มันเหมือนกับว่า มันอยู่กันด้วยความ ซ้ำซากจำเจนะคะ มันมีความเหนื่อยเหนื่อย มันมีความเบื่อเบื่อนะคะ อยู่กันเหมือนกับมัน มันหมดไฟยังไงก็ไม่รู้นะ ชาวมังกรนะคะ เหมือนกับอาจจะเรื่องของความรักความโรแมนติกอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย มันนิ่งใส่กันมานานแล้วก็ได้นะคะ หรือความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันความรักมันดูจางลงไปหรือเปล่า เหมือนอยู่กันแบบเพื่อน อยู่แบบคนที่ เอ่อ คอยให้คำปรึกษาคอยช่วยเหลือกันหรือเปล่านะคะ อืม มัน มันดูเป็น เป็นความรู้สึกที่เริ่มเฉยๆชาๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ สี่ดาบที่ขึ้นมานะคะ อัศวินถ้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะ เหมือนกับก่อนหน้านี้คุณกับเขาอ่ะเคยมีความโรแมนติก ความรู้สึกที่ดีร่วมกันมา มากๆนะคะ แต่ว่า ในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เป้าหมายอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณ ที่คุณฝันที่คุณวางแผนมาร่วมกันกับเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันอาจจะยังคืบหน้าไปได้อย่างเชื่องช้านะคะ มีสีดาบมากั้นตรงนี้ อืม แต่คุณก็ยังคงอยู่กับเขานะคะ บางคนอาจจะสามปีสี่ปีมาแล้วนะคะ ทุกอย่างก็เหมือนกับมันอาจจะดู ดูมีความมั่นคงนะ ในสายตาของคนภายนอกนะ แต่ว่าในใจของคุณกลับรู้ดีนะคะ สิบไม้เท้านะว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรู้สึกที่ คุณกับเขาเนี่ยไม่เข้าใจกันอยู่ในหลายๆเรื่องนะคะ สิบเต็มสิบเลยนะ อุปสรรคนะคะ สิบไม้เท้าที่ขึ้นมานะคะ คุณรู้สึกว่าทางข้างหน้าเนี่ยมันเริ่มจะตันแล้ว มันเริ่มจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะ คุณอยู่ตรงนี้ด้วยความรู้สึกเหมือนกับน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ มันเหงาเหงาเศร้าๆนะคะ ความวันไฮวิเทส หรือว่า ในความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือ ถึงเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแต่เขากลับปฏิบัติต่อคุณแบบไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะคะ ไม่ใส่ใจเท่าไหร่ ไม่ค่อย take care ดูแล เอาใจใส่คุณสักเท่าไหร่แล้วนะคะ High Priestess นะคะ ปล่อยให้คุณเหงาเหงาเศร้าๆอยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีหรือเปล่า โอ้ยังไง หรือเขาอาจจะเหมือนกับทำงานทำการอะไรของเขานะคะ เป็นคนที่บ้างานหรือสนใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก แต่ว่าตัวเราให้ความสำคัญตัวตัวคุณให้ความสำคัญกับคุณน้อยกว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือเปล่านะคะ เหมือนที่คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเลือกเขาเนี่ย Hierophant เขาเป็นคนดีนะ แต่ว่าพอไพ่พระขึ้นมาเนี่ย คือเขาดีเขาอาจจะมีน้ำใจคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นนะคะ เป็นคนที่อาจจะ support และให้กำลังใจคุณได้นะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นไพ่ของคนที่คอยสั่งสอนคอยเตือนนะคะ อยู่ด้วยจะกลายเป็นเหมือนกับ เป็นพ่อเป็นอาจารย์ฝ่ายปกครองมาสอนเราไปแล้วหรือเปล่านะคะ มันไม่ค่อยมีความโรแมนติกเท่าไหร่นะ หรือว่าตัวเขาก็อาจจะมีอีโก้สูงในบางเรื่องนะคะ ที่ทำให้เราอ่ะไม่ค่อยเข้าใจเขาก็ได้นะ หรือในความสัมพันธ์เนี้ยรอคอยที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกันนะ แต่สี่ดาบมันก็ยังคงรออยู่อย่างนั้นหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ อืม ขอดูต่อก่อนนะ ชาวมังกรนะคะ ขอดูบทสรุปความรักของชาวมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้หน่อยนะ มีไพ่ของเก้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของราชาเหรียญนะ เก้าดาบค่ะ มีไพ่ของห้าเหรียญค่ะ Strength นะคะ มีไพ่ของห้าดาบค่ะ หกเหรียญนะคะ สองดาบ สองดาบดูลังเลนะคะ ดูจะต้องตัดสินใจขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ โอ้ สามดาบ <laughs> โอเคเลยนะ ชาวมังกรนะคะ อาจารย์ว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เก้าถ้วยตอนนี้มันอาจจะมีตัวแปร มีทางเลือกอื่นที่เข้ามานะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่า มันมีในเรื่องของคนใหม่ที่เข้ามาก็ได้นะคะ มีไพ่สามดาบขึ้นมาด้วยนะ คนใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวเลือก แต่อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเข้ามาในฝั่งของคุณหรือในฝั่งของคนรักของคุณนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันนะ มังกรพฤษภกันเหมือนกันนะคะ เขาดูดี เขาดูมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ แล้วคุณอาจจะเหมือนกับ เครียดคิดมากแล้วก็กังวลแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ว่าคุณจะเอายังไงดีนะ มันอยู่ ภายใต้ความรู้สึกกังวลใจนะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่คนดีๆที่เข้ามาตรงนี้เขาดูเอาใจใส่คุณมากกว่าคนรักของคุณหรือเปล่านะคะ อืม คุณพยายามที่จะแบบใจแข็งก็ได้นะคะ คุณพยายามที่จะเหมือนกับไม่ได้คิดอะไรนะคะ กับคนใหม่กับโอกาสใหม่ที่เข้ามา แต่ว่า อืม มันกลายเป็นว่า คนที่อาจจะเข้ามาใหม่เนี่ย เขากลับมาหกเหรียญ เป็นคนที่ให้เวลานะคะ ให้ความรู้สึกดีๆเติมเต็ม หรือให้ความโรแมนติกนะคะ ให้การช่วยเหลือเกื้อกูล support คุณที่ดีกว่าก็ได้นะคะ จนทำให้คุณแบบลังเลสับสนมากๆนะ สองดาบนะคะ เริ่มรู้สึกว่าแล้วมันจะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องราวของการมีรักซ้อนเข้ามา หรือการมีทางเลือกใหม่ๆอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจแล้ว คุณจะต้องเลือกแล้วนะคะ ภายใน สองสาม อาทิตย์นี้ก็ได้นะเนี่ย สองดาบสามดาบนะคะ โอเค ดูซิว่าไพ่ตัดสินนะคะ <laughs> จะเป็นยังไงนะ ลุ้นกันต่อนะคะ ชาวมังกร Lovers ด้วย มีไพ่ของแปดไม้เท้านะคะ บางคนอาจจะไม่ใช่เป็นคนใหม่ที่เข้ามา แต่อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ อาชีพใหม่ งานใหม่ โอกาสใหม่ที่เป็นตรงตามความฝันของคุณก็ได้นะคะ มีไพ่ของห้าถ้วยหรือชีวิตใหม่อะไรบางอย่างที่คุณมีโอกาสที่จะเลือก หนึ่งเหรียญค่ะ เอ่อ บทสรุปความรักตรงนี้ของชาวมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะ เหมือนกับสุดท้ายแล้วคุณจะเลือกให้หัวใจนำทางนะคะ Lovers แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ ถ้าเกิดคนใหม่ที่เข้ามาแล้วเขาทำให้คุณแฮปปี้มีความสุขนะ Lovers เขาดูแลคุณดี ดูมีอนาคตที่มั่นคงร่วมกันนะคะ มาช่วยฮีลใจคุณจากความสัมพันธ์ที่ผิดหวังในช่วงเวลานี้ได้นะคะ หนึ่งเหรียญแน่นอนว่าเป็นการเลือกอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ คนที่ดีนะคะ หรือโอกาสที่ดี opportunity ที่จะเข้ามานะคะ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ชาวมังกรนะ รักด้วยนะคะ อาจจะเป็นโชคชะตาที่นำพาโอกาสตรงนี้มา หรือนำพาคนดีๆ ตรงนี้มาให้กับคุณก็ได้นะคะ สุดท้ายคุณน่าจะตัดสินใจเลือกคนใหม่หรือโอกาสใหม่ของคุณในที่นี้นะคะ ชาวมังกรนะ เลือกที่จะมีชีวิตใหม่นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะว่าพลังงานของคน คน คนปัจจุบันของคุณนะคะ กับคนใหม่อะคนปัจจุบันก่อนนะ สองเหรียญ เขาก็ไม่แน่ใจในความรักตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาเหมือนกันนะคะ หรือเขาก็รู้ว่าคุณเริ่มไม่แน่ใจในตัวเขาเช่นกันนะคะ สองเหรียญ Hermit อืม เขารู้สึกว่าคุณเงียบไปก็ได้นะคะ Hermit นะ เขาหรือเขาเป็นคนที่นิ่งๆกับคุณมานานแล้วสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เขาอาจจะเลือกงานมากกว่าคุณนะคะ ราชินีไม้เท้าเลือกประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจของเขานะคะ โอ้ เหมือนกับเขาเป็นคนที่รักอิสระมากๆนะ The Fool นะคะ เหมือนกับว่า เขาก็ อาจจะไม่ได้ขัดขวางอะไรนะ ถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะขออิสระนะคะ ขอแยกย้ายจากกัน เขาก็ยังสามารถที่จะอยู่ในแบบเดิมของเขาเป็นฤาษีอยู่ในถ้ำอยู่กับการทำงาน อยู่กับการหาเงิน หรือการรับผิดชอบภาระอะไรบางอย่างของเขา หรือการค้นคว้าอะไรบางอย่างของเขานะคะ อืม อันนี้คือคนที่คุณคบอยู่เดิมนะคะ ขอดูคนใหม่ที่เข้ามาสิ ใครร้องเอ่ย น้องแมวบ่นอะไรไม่รู้ <laughs> มีไพ่ของ Judgment นะ ว้าว โชคชะตาพาเขามาให้กับคุณใช่ไหม ชาวมังกร มีไพ่ของสามดาบนะ แต่อาจจะมาในเวลาที่มันไม่ใช่ ในเวลาที่คุณอาจจะมีคนเก่าอยู่แล้วนะคะ ราชินีเหรียญอาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกันกับคุณนะคะ มังกรพฤษภกันจริงๆ เจ็ดดาบนะคะ อืม เหมือนกับเขาอาจจะแอบชอบคุณมานานแล้ว แอบดูโปรไฟล์แอบอะไร นะคะ สนใจคุณมานานแล้วก็ได้นะคะ ชาวมังกร โอ้เขารอให้คุณเคลียร์กับความสัมพันธ์เดิมหรือเปล่านะ หรือเขารู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้นะเดทนะคะ เขาก็เลยอาจจะเหมือนกับพาตัวเองเข้ามาในช่วงเวลานี้ เก้าเหรียญเขาอาจจะเป็นคนโสดที่ดูดีมากนะคะ หรือเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยดูแลตัวเองดีนะคะ โอ้เขาอยากให้คุณไปเป็น Empress ของเขานะ อืม อาจจะมีความ ชอบความผูกพันหรือรู้สึกว่ามันถูกชะตากับคุณนะคะ Judgment ที่ขึ้นมา Temperance หรือเขาต้องมาต้องการเข้ามาเปลี่ยนโลกของคุณนะคะ ให้เป็นโลกใบใหม่ที่สดใสยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ Temperance เป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธนูก็ได้ ขอดูพลังงานของชาวมังกรกันบ้างนะว่าจะยังไงนะคะ หรือเขาเป็นคนไกลก็ได้นะคะ เป็นต่างชาติก็ได้นะ พลังงานของคุณนะคะ เด็กถือดาบ โอ้ Tower โอ้ยมังกรนะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ สิบถ้วยนะคะ สิบไม้เท้า โอ้ น่าจะเป็นฝั่งของมังกรจริงๆนะ สิบไม้เท้านะคะ ที่รู้สึกว่า มันไม่น่าจะไปต่อกันไหวแล้วนะคะ Devil หกดาบนะ เจ็ดไม้เท้า โอ้ จันว่ามังกรนะ คุณอาจจะเหมือนกับมันมีปัญหาอะไรลึกๆที่เป็นรอยร้าวในความรักระหว่างคุณกับคนรักอยู่แล้วก็ได้นะคะ อะไรหลายอย่างคุณอาจจะถูกบีบบังคับจิตใจ หรืออาจจะถูกทำให้ เอ่อ รู้สึกว่าชีวิตของคุณมัน มันไปไม่ได้ในทางที่คุณอยากไปแล้วนะคะ The Tower หรือความรักครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันล่มสลายไปนะ หรือเขาอาจจะมีความเจ้าชู้แอบทำอะไรลับหลังคุณที่ทำให้คุณรู้สึกรับไม่ได้นะคะ หรือความฝันที่คุณจะแต่งงานกับคนนี้ หรือถ้าแต่งงานแล้วมันอาจจะเหมือนกับไม่ได้เป็นครอบครัวที่ดีแล้ว ไม่ได้เป็นความรักที่ดีแล้วนะคะ ต้องหยุดแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ กับความรักครั้งเก่านะ มังกรบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ พอเถอะหยุดเถอะนะคะ อย่าทำร้ายกันมากไปกว่านี้ หรือว่าอย่าอยู่กันไปแล้วมันมีแต่ปัญหาอะไรที่มันซ่อนเร้นนะคะ เป็นพรมใต้ เป็นฝุ่นใต้พรมอย่างนี้เลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ ห้าดาบค่ะ Magician นะคะ อืมหรือว่าในระหว่างที่คุณเจอปัญหาอยู่นะ Magician คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะต่างถิ่นแดนไกลนะคะชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณหรือน้อยกว่าคุณมากๆก็ได้นะคะหรือมากกว่าคุณมากๆก็ได้เข้ามานะโอ้เราเข้ามาแบบ Wheel of Fortune เข้ามาแบบปาฏิหาริย์เลยก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมานานแล้วได้ได้กลับมาพบเจอกันอีกหรือเปล่านะคะ Wheel of Fortune นะโชคชะตาพาเขาให้มาพบกับคุณจริงๆนะคะ อืมการมาพบกันระหว่างคุณกับเขาในช่วงเวลานี้นะสองไม้เท้ามันเต็มไปด้วยความมั่นคงนะคะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่พร้อม support พร้อมดูแลพร้อมช่วยเหลือกันก็ได้นะคะ อืมคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะไพ่การเริ่มต้นใหม่ขึ้นมาแล้วนะคุณรู้สึกว่ามันยังมีทางออกของชีวิตที่สวยงามรอคุณอยู่นะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วย แล้วก็ราชาถ้วยนะคะอืม คุณรู้สึกว่าเขาใส่ใจความรู้สึกของคุณมากนะคะบางทีเนี่ยเขาเอาใจคุณนะคะจนคุณรู้สึกเกรงใจเขาเลยก็ได้นะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับเขาอาจจะพูดเขาอาจจะบอกคุณเนี่ยคุณรู้สึกประทับใจในตัวเขาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่า อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่านะคะที่จะให้ชีวิตใหม่ที่สวยงามกับคุณได้นะคุณก็เลยอยากเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะอารมณ์แบบนี้นะชาวมังกรนะคะยังไงก็ขอให้ตัดสินใจนะคะดีๆนะคะกับเรื่องราวความรักตรงนี้นะคะถ้าเกิดเป็นพลังงานของคุณก็ถ้าความรักครั้งเก่าไม่ดีนะคะก็ขอให้เจอความรักใหม่ที่ดีกว่านะคะชาวมังกรส่งกำลังใจไปให้นะคะเราไว้พบกันกับอาหน่อยแน่กันได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ